สวัสดีครับทักทายนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับบ้านสวนยิ้มแย้มแจ่มใสทุกท่านนะครับผมวันนี้นะครับผมทันตาพาเกษตรนะครับก็จะ มาพาพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับมาติดตามดูนะครับต้นอะโวคาโดนะครับต้นพื้นเมืองที่เราทำการเปลี่ยนยอดสายพันธุ์ดีนะครับอ่าเราทำการหนึ่งต้นนะครับเราทำการเปลี่ยนยอดไปแล้วนะครับสองสายพันธุ์มีสายพันธุ์บรูนี่แล้วก็สายพันธุ์พลอยจันทร์นะครับเดี๋ยว ผมทันตาพาเกษตรจะพาทุกท่านลองไปติดตามดูนะครับว่าหลังจากที่เราเปลี่ยนยอดไปแล้วนะครับประมาณ สี่เดือนกับห้าเดือนนะครับสองสายพันธุ์นะครับเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราติดตามพร้อมกันครับอ่ะเดี๋ยวผมมาให้ทุกท่านนะครับมาติดตามไปพร้อมกันเลยนะครับ ต้นอะโวคาโดที่เราทำการเปลี่ยนยอดพันธุ์ดีไปแล้วนะครับสองสายพันธุ์เนาะสายพันธุ์อะไรบ้างไปดูด้วยกันนะครับ อ่ะต้นที่หนึ่งนะครับ ต้นนี้นะต้นนี้เรามาดูก่อนต้นนี้เดิมทีนะเป็นต้นอ่าที่เกิดจากการเพาะเมล็ดนะครับ อาอายุประมาณสองปีเราก็ทำการเปลี่ยนยอดพันธุ์ใหม่เป็นสายพันธุ์บรูนี่เนาะ นะครับ นี่สายพันธุ์บรูนี่ แตกกิ่งมาสวยเลยนะครับ ยอดบรูนี่ก็ประมาณ สี่เดือนเข้าเดือนที่ห้านะครับ เข้าเดือนที่ห้าละอ่าส่วนอีกบรูนี่จริงหรือเปล่ามาดูยอดของเขาครับ ยอดของเขาสวยเลยนะครับ สายพันธุ์บรูนี่ อ่าอีกหนึ่งสายพันธุ์มาติดตามดูพร้อมกันครับ เราก็จะทำการเปลี่ยนยอดนะครับห่างกันประมาณเกือบหนึ่งเดือนนะครับอันนี้เป็นสายพันธุ์พลอยจันทร์เนาะทำไว้ประมาณเจ็ด กรกฎาคมนะครับหกเจ็ด เสียบข้างไปหนึ่งกิ่งนะครับโดยใช้พาราฟีนพัน ยอดนะครับเราก็แทงยอดมาครับ สวยเลยนะครับ มาสองยอดเลยเนาะ อ่าโอเคครับนะครับนี่เป็นสายพันธุ์พลอยจันทร์นะครับ ก็หนึ่งเราก็ทำการทดลองนะครับเปลี่ยนยอดเนาะหนึ่งต้นสองสายพันธุ์นะครับผม ก็เราสามารถทำได้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับถ้าชอบก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจ อ่าทันตาพาเกษตรนะช่องทาง YouTube แล้วก็ TikTok นะครับหรืออีกช่องทางหนึ่งก็ทาง Facebook นะครับคนเชิดชนตรงนี้ก็ติดตามได้เลยนะครับ ชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เผื่อไว้เป็นความรู้ให้เพื่อนๆนะครับแล้วก็อัพจะอัปเดตนะครับต้นนี้ให้เพื่อนๆได้ติดตามกันต่อเรื่อยๆนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับไว้พบกับผมทันตาพาเกษตรในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ